มีไลฟ์สดดูดวงฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาสามทุ่มเป็นต้นไป และสำหรับใครที่ต้องการดูย้อนหลังสามารถเลือกหัวข้อไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนกันยานะครับในเดือนนี้สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์มีแต่เรื่องได้เงินครับเป็นช่วงที่โชคดีมากๆเลยครับดาวการเงินโคจรมาทับตัวครับดาวอังคารโคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะครับแม้ว่าดาวเสาร์จะโคจรเล็งลักแต่ดาวอื่นนั้นดีเกือบทั้งหมดเลยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันครับก่อนจะไปอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ช่องทางการติดต่ออาจารย์ยักษ์นะครับตอนนี้เปลี่ยนจากไลน์ธรรมดาเป็น ไลน์ แอดแล้วครับมีแอดนำหน้าแล้วตามด้วยพญายักษ์ครับ P A Y A Y A K ครับนะครับเป็นช่องทางสำหรับนัดอาจารย์ดูดวงส่วนตัวสมัครเรียนออนไลน์ซึ่งอาจารย์จะเปิดเปิดสอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสอง มกราคมครับหรือซื้อสินค้าของรายการตอนนี้รายการโหราพญายักษ์มีสินค้าประจำรายการแล้วนะครับสามารถแอดไลน์แล้วก็ไปสั่งกันได้โปรโมชั่นเดือนกันยาครับเดือนกันยาเป็นเดือนเกิดของอาจารย์ครับจะมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับซื้อสิบแถมสิบซื้อยี่สิบแถมยี่สิบซื้อห้าสิบก็แถมห้าสิบนะครับสามารถแอดไลน์ไปสั่งซื้อสินค้ากันได้การันตีว่าหอมสดชื่นชื่นใจมากๆเลยครับอ่ะทีนี้ เรามาดูด้านจิตใจและภาพรวมกันในเดือนนี้ครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรนะครับมาเป็นเกษตรเพราะนั้นท่านจะทำอะไรจะใช้ตัวเองเป็นหลักจะไม่ได้ฟังคนอื่นไม่ถึงขนาดดื้อดึงเพียงแต่ว่าจะตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับเพราะนั้นเดือนนี้ก็จะไม่ค่อยเชื่อใครเท่าไหร่ดาวการเงินและดาวความสำเร็จโคจรทับตัวเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะมีทั้งรายได้และความสำเร็จเข้ามาประกอบกับตัวท่านนั้นค่อนข้างบ้างานมากเป็นพิเศษแถมอังคารที่โคจรมาอยู่ในภพลาภะทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ผู้ใหญ่รักและสนับสนุนมากเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์นั้นย้ายราศีเป็นเกษตรสลับเรือนท่านก็จะมุ่งมั่นเรื่องตัวของท่านและเรื่องการเงินการงานของท่านด้วยครับเท่ากับในช่วงนี้ก็มีกำลังในการทำงานมากเป็นพิเศษครับและจะได้รับรางวัลชีวิตครับหลังจากวันที่สิบเก้าดาวพุธย้ายเข้าบ้านตัวเองเป็นทั้งเกษตรแล้วก็เป็นทั้งอุดเท่ากับว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากและมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งด้วยที่และได้รับการเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ให้ ระวังเรื่องคำพูดเพราะพุธกับราหูบางทีมันจะพูดตรงจนเกินไปหลังจากนั้นดาวศุกร์มาได้ประทุมเกณฑ์อีกนะครับทำให้เนื้อหอมไปไหนมาหน่อยนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาอยู่แล้วคนรอบข้างก็จะรักใคร่ดีเป็นพิเศษเท่ากับว่าในช่วงนี้ด้านการเงินการงานผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งไม่น่ามีปัญหาแต่ที่จะต้องระวังคือ ดาวเสาร์ที่เล็งดาวเสาร์มันเป็นดาวอุปสรรคเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ระวังเพศตรงข้ามก่อเรื่องนะครับไม่ดีหรือถ้าเป็นศัตรูเป็นเพศตรงข้ามอาจจะทำอะไรท่านได้หนักกว่าเพศเดียวกันเช่นท่านกำลังควบตำแหน่งกอไก่อยู่ปรากฏว่าตำแหน่งกอไก่มีคาดิเดตคือตัวท่านแล้วก็นะครับเพศตรงข้ามในส่วนของตรงนี้จะต้องระวังเขาจะใช้วิชามารใช้กลโกงอะไรต่างๆเพื่อเอาชนะท่านเพราะนั้นให้ท่านรอบคอบพูดน้อยพูดแต่เรื่องที่คนพูดแล้วก็ใช้ผลงานเป็นตัวชี้วัดครับแล้วก็ดาวราหูที่ตกภพมรณะต้องระวังเรื่องความรักครับใครมีแฟนอยู่ให้ระวังเรื่องความรักนะครับเพราะเสายังไงมันก็ยังเป็นพินทุบาทอยู่และดาวประจำตัวในช่วงหลังจากวันที่สิบเจ็ดไปดาวอาทิตย์ก็เล็งกับ ดาวราหูเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าอย่างไรเสียก็ยังมีปัญหาเรื่องความรักอยู่ในเดือนนี้ครับดูแล้วภาพรวมไม่น่าหนักเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองแล้วก็การงานครับเพียงแต่ว่าด้านการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือด้านความรักน่าจะมีปัญหามากเป็นพิเศษครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันเป็นเรื่องๆกันครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเลยนะครับดาวพุธนะครับเป็นดาวรายได้เป็นดาวความสำเร็จดาวพุธได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคแต่ดาวพุธเองเสวยฤกษ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบท่านต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบได้ไม่ดีหรือถ้าค้าขายในช่วงนี้อาจจะต้องจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากเป็นพิเศษครับตัวดาวพุธเองจะเริ่มเสวยฤกษ์ดีในวันที่สิบกันยายนเพราะนั้นหลังจากวันที่สิบเป็นต้นไปใครก็ได้นะครับนะครับต่อรองเรื่องการเงินก็ดีมากๆนะครับดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ก็เสวยมหัทโนฤกษ์เท่ากับว่าในช่วงนี้นะครับตามการค้าทำการขายก็จะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากนะครับด้วยความที่พุธได้มหาจักรเพราะฉะนั้นอย่าพูดโอเวอร์หรือโม้มากจนเกินไปเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังนะครับในเดือนนี้ไม่รับลูกน้องใช้ลูกน้องที่มีอยู่หรือถ้าจะต้องรับลูกน้องจริงๆพยายามเป็นลูกน้องชั่วคราวยังไม่บรรจุหรือ อย่าให้ลูกน้องพักร่วมกับตัวเองเพราะในเดือนนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวลูกน้องและเป็นดาวมรณะเสวยตรียางเสาด้านสุขภาพคนลัคนาราศีสิงห์จะต้องระวังมากเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ด นะครับกันยาดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นได้เกษตรสลับเรือนเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแล้วก็ได้เยอะเป็นพิเศษด้วยหลังจากนั้นครับยังไม่พอความโชคดีของดาวพุธย้ายมาเป็นเกษตรแล้วก็อุดด้วยทำให้เป็นช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะคุยอะไรพูดจาอะไรหรืออยู่บ้านเฉยๆก็จะมีเรื่องได้เงินได้ทองเข้ามาครับเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยดาวพุธจะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่นะครับสิบเก้ากันยาจนถึงวันที่หกตุลาถามว่าทำไมอยู่แป๊บเดียวเองอาจารย์เพราะก่อนหน้านี้ดาวพุธโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สิบเก้ากันยาจนถึงวันที่หกตุลาจะต้องเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับเงินทองเพราะว่าดาวพุธจะมีการโคจรถอยหลังอีกรอบหนึ่งในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นดาวอังคารก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศถือว่าเป็นพินทุบาทแล้วด้วยนะครับให้ระวังมากๆเลยแล้วก็ถ้าใครนะครับรอขายธุรกิจกิจการเซ้งร้านขายบ้านขายรถในเดือนนี้ประกาศขายก็จะมีเกณฑ์มีคนมาเซ้งมีคนมาซื้อหรือขายได้ได้เงินในช่วงเวลาดังกล่าวครับและหลังจากนั้นดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์เพราะนั้นใครทำด้านโซเชียลก็จะได้รับการยอมรับมากเป็นพิเศษแต่ถ้าใครจะยิงแอดแนะนำให้ยิงก่อนวันที่ยี่สิบหกกันยานะครับหลังจากนั้นดาวมฤตยูจะโคจรถอยหลังแล้วครับว่ากันง่ายๆใครที่เป็นมีรายได้ทางเดียวรายได้หลักดีมากๆเลยส่วนใครที่มีรายได้หลักและรายได้เสริมอาจารย์มองว่ารายได้เสริมมีอะไรก็ทำไปอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งไปขยายและ ตัวดาวมรณะเองก็เป็นดาวพฤหัสนะครับทั้งสองดวงนั้นจะโคจรถอยหลังอยู่ในภพการงานเพราะนั้นงานจะเริ่มติดขัดมีปัญหาแบบหงุดหงิดอะแต่อาจารย์ว่ามันก็ยังสามารถผ่านไปได้ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจล่มๆใจเย็นๆพูดแต่เรื่องดีๆพูดแต่คำไพเราะจะหาเงินง่ายและมีผู้ใหญ่รักมากเป็นพิเศษครับถ้าจะซื้อของมีราคานะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบเก้า กันยาช่วงแรกนะครับดาวพุธจะได้วรโคตมะนวางในวันที่สิบกันยาเวลาตีสามจนถึงวันที่สิบสองกันยาเวลาตีหนึ่งครับหลังจากนั้นดาวพุธก็จะนะครับย้ายราศีเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะซื้อของมีราคานะครับอีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยาเวลาสองทุ่มไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กันยาครับในช่วงนี้ดาวพุธจะได้นะครับฤกษ์ที่ดีและไม่โคจรติดพิษก็จะได้ของที่สมราคาและไม่มีตำหนิครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้แล้วก็การเงินครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานการดาวการงานเองเป็นดาวศุกร์ปรากฏว่าตอนนี้มีดาวพฤหัสและดาวมฤตยูอยู่ในภพการงานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับงานในช่วงนี้จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาอาจจะมีเครื่องจักรหรือมีการทำด้านโซเชียลมากเป็นพิเศษเพราะนั้นใครที่เป็นงานช่างเป็นงานเฉพาะด้านเป็นงานฝีมือจะหางานได้ดีเป็นพิเศษในเดือนนี้นะครับไม่คุยเรื่องเงินแค่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบกันยายนหลังจากนั้นจะคุยเรื่องเงินเดือนช่วงไหนก็ได้ได้หมดเลยครับและดาวอังคารที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะมันบ่งบอกว่าถ้าได้งานช่วงนี้จะเป็นงานที่มีอนาคตจะได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารในอนาคตในช่วงแรกนะครับดาวการงานได้ตำแหน่งนิดแต่อาจารย์ว่ามันก็แค่ชื่อตำแหน่งนะครับแต่ว่ามันเป็นศูนยพาหะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านจะขยันบ้างานมากเป็นพิเศษแล้วก็เป็นงานลักษณะงานที่ปรึกษางานวางแผนงานแก้ไขปัญหาหรืองานเฉพาะด้านเฉพาะทางครับหลังจากนั้น วันที่สิบเจ็ดไปดาวอาทิตย์เล็งกับดาวราหูในช่วงนี้ท่านจะมีความคิดอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานอาจารย์มองว่าในเดือนนี้ย้ายได้หมดยกเว้นวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบและ ต้องรับเงินเดือนอย่างเดียวไม่เอาเงินเดือนน้อยๆค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเดือนนี้ไม่ได้ครับเดือนนี้ขอเงินเดือนเยอะๆค่าคอมไม่รับก็ได้นะครับเน้น salary เน้นรายได้ประจำอย่างเดียวครับและหลังจากวันที่สิบเก้าดาวพุธจะไม่โดนดาวเสาร์เล็งละเพราะฉะนั้นการเงินก็ดีการงานก็ happy ไม่น่ามีปัญหาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวศุกร์นั้นเสวยตรียางไม่ดีมันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่างานไม่ตรงปกนะครับงานไม่ตรงปกในช่วงนี้จะเป็นช่วง นะครับวันที่ วันที่สี่เวลาสองทุ่มไปจนถึงวันที่สิบสองเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เพราะนั้นสี่ถึงสิบสองอย่าคุยงานในช่วงนั้นนะครับรายได้ยังดีอยู่แต่ว่างานมันจะไม่ค่อยตรงปกหรือโดนเอาเปรียบเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดดาวศุกร์เป็นเกษตรครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นงานผู้บริหารเป็นงานวางแผนเป็นงานที่ต้องติดต่อเจรจาและดาวศุกร์ได้ประทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์สูงที่ได้รับอะไรครับสัมภาษณ์เรียกงานในช่วงเวลาดังกล่าวดาวศุกร์เองจะไม่ดีในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า เวลาหนึ่งทุ่มไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานในช่วงนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปก็คือให้จบก่อนภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาเวลาหนึ่งทุ่มครับหลังจากนั้นดาวศุกร์เองจะเสวยตรียางเสางานจะไม่ตรงปกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดาวมฤตยูจะมีการถอยหลังวันที่ ยี่สิบหก กันยาเพราะนั้นถ้าท่านต้องทำงานกับเครื่องจักรโซเชียลอินเทอร์เน็ตให้เริ่มงานหรือคุยงานก่อน ยี่สิบหก กันยาเป็นต้นไปครับส่วนนะครับการรับลูกน้องในช่วงนี้ไม่แนะนำเริ่มงานใหม่ลงทุนขยายกิจการอะไรต่างๆไม่แนะนำเพราะดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่คือดาวพฤหัสนั้นโคจรไม่ดีและในช่วงนี้จะมีคนมาชวนทำนั่นไหมทำนี่ไหมลงทุนอะไรไหมต่างๆเยอะแยะมากมายครับเพราะดาวอาทิตย์เองก็เลงโดนดาวเสาร์เลงลักย้ายราศีมาก็โดนดาวราหูเล็งลักเพราะนั้นในช่วงนี้ไม่ลงทุนไม่ไป ร่วมหุ้นกับใครแล้วก็ไม่เริ่มทำอะไรใหม่จะเอาตัวรอดได้ครับเพราะว่าอย่างไรเสียนะครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธในช่วงหลังจากนี้ไปไหนไปด้วยกันเพราะนั้นท่านก็จะมีมีเงินมีรายได้เข้ามาตลอดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนะครับ การงานครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนิดนึงครับเรื่องสุขภาพเป็นอะไรที่ใหญ่หลวงมากๆเลยอาจารย์แนะนำให้ซื้อชีวิตไปปล่อยจะซื้อวัวซื้อไก่ซื้อปลาซื้อเป็ดซื้ออะไรก็ได้แนะนำให้ซื้อชีวิตไปปล่อยบริจาคเกล็ดเลือดหรือทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์บ้างนะครับเพราะในช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวมรณะเสวยตรียางเสาครับแสดงว่ามันจะเป็นอะไรที่หนักหน่วงร้ายแรงรักษายากหรืออาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์ฉายรังสีหรือมีการผ่าตัดนะครับแล้วก็ต้องระวังอย่างนี้ไปหลายเดือนเลยครับเพราะมฤตยูที่จะโคจรถอยหลังนั้นจะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยาและก็ยิงยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราประกอบกับในเดือนหน้าดาวพฤหัสก็จะโคจรถอยหลังแล้วก็กว่าจะกลับมาเดิน ต้องรอจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เพราะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์หลังจากนี้เรื่องเงินไม่น่ามีปัญหาระวังเรื่องสุขภาพและตัวดาวเสาร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริส่งกระแสไปถึงดาวพฤหัสด้วยเพราะนั้นต้องระวังเรื่องโดนรถตัดหน้าโดนรถเฉี่ยวโดนรถชน นะครับหรือเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแนะนำถ้าเงินเหลือซื้อประกันสุขภาพประกันชีวิตไว้เลยนะครับและนะครับในช่วงนี้ดาวต่างๆมันอยู่ในที่นะครับเรือนภพการงานแสดงว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดหรือตกใจเช่นเหยียบจากคันเร่งเป็นเหยียบเบรกเหยียบจากเบรกเป็นคันเร่งอะไรลักษณะนั้นแล้วก็เกิดจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะมฤตยูนั้นเป็นดาวอาเพศไอ้ดาวอาเพศอยู่แบบนี้มันจะเกิดเหตุแบบไม่คาดฝันได้เพราะนั้นเดือนนี้มีอะไรทำไปไม่ไปผจญภัยไม่ไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงนะครับไปที่สบายไปที่ฝนตกไม่หนักน้ำไม่ท่วมดินไม่สไลด์ไม่มีน้ำป่าไหลหลากเล่นน้ำก็แค่ตาตุ่มดีที่สุดนะครับสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ครับทีนี้ เรามาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับในเดือนนี้ใครโสดโสดไปก่อน เพราะเสาร์ก็ยังเล็งรักและเสาโคจรถอยหลังดาวความรักเองเป็นดาวราหูดาวราหูก็ตกภพมรณะและในช่วงนั้นดาวเสาร์เล็งทั้งลัคนาเล็งทั้งดาวประจำตัวหลังจากนั้นดาวเสาร์เล็งลัคนาดาวราหูเล็งดาวประจำตัวเพราะนั้นช่วงที่จะมีรักดีๆยังไม่ใช่ช่วงนี้ครับโสดได้โสดไปก่อนไม่งั้นอาจจะโดนหลอกไปรักคนผิดหรือไปรักคนที่ไม่คู่ควรหรืออาจจะเป็นรักทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันเพราะดาวประจำตัวนั้นตกภพมรณะครับผมสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วในเดือนนี้ยังต้องระวังเรื่องการทะเลาะการเลิกลากันนะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบคือในช่วงแรกดาวเสาร์เล็งทั้งลัคนาแล้วก็เล็งทั้งดาวอาทิตย์หลังจากวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปดาวราหูก็เล็งทั้งดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ก็เล็งลัคนามุมดาวแบบนี้จะทำให้คนลัคนาราศีสิงห์นั้นมีปัญหาเรื่องความรักแต่ถ้ามองแล้วโลกในแง่ดีใครที่ผ่านช่วงนี้ไปได้แสดงว่าคนที่ท่านคบอยู่นั้นน่าจะเป็นรักแท้ประมาณเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเพราะนั้นในช่วงนี้ระวังหน่อยด้านการงานของท่านนะครับคนรักท่านการงานไม่ดีแต่การเงินของท่านคนรักของท่านการเงินในช่วงนี้ดีเพราะนั้นแนะนำให้แฟนนะครับไม่ย้ายงานเปลี่ยนงานการเงินรายได้ดูดีด้านสุขภาพจะต้องระวังด้วยกันทั้งคู่ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ product ของอาจารย์ตอนนี้หอมมากๆเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลอง add ไลน์ไปสอบถามดูครับวันนี้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ